มาไว้พวกเราปราบผีกัน กลับมารับบทเหยื่อให้แล้วครับคุณผีออกมาได้เลย เอ๊หรือว่าตอนนี้มันยังตอนกลางวันอยู่มึงก็เลยไม่กล้าออกมาแต่ถ้าเกิดมึงไม่ออกมาตอนนี้เนี่ยกูขายบ้านหลังนี้ทิ้งแน่
เธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ มาได้ตรงเวลาพอดีอย่างกับนัดกันไว้
กูไม่ออกค่ะ แน่จริงมึงก็ออกมาดิ กูเนี่ยตัวแม่อยู่แล้ว อยากเจอตัวพ่อตัวตึงแบบมึงละกัน
เดี๋ยวได้เจอดีแน่ ดิฉันนี่แหละที่จะเป็นคนไทยคนแรกที่พาผีไปขึ้นศาล กูไม่ออกมึงนั่นแหละออกไป
เฮ้ย พุ่งเข้ามาได้วะ โอ้ย เฮ้ยปล่อย ปล่อยดิ